เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมปดิพัทธ์ สันติพาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1พรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับจริงๆผมมีเนื้อหาที่จะอภิปรายสนับสนุนร่างของภาคประชาชนมากนะครับแต่ผมอยากจะกล่าวถึงบทสรุปของเมื่อวานสักเล็กน้อย ว่าเท่าที่ผมฟังการอภิปรายของสภาแห่งนี้นะครับสิ่งที่ผมทำความเข้าใจได้ตอนนี้คือมีความพยายามที่จะใช้กระบวนการทางเทคนิค ที่จะทำให้สังคมคิดไปว่าเราไม่สามารถรับหลักการของภาคประชาชนได้แต่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคที่บางทีเรากังวลจนเกินไปจนเราไม่ได้พิจารณาเนื้อหาเลย ท่านประธานครับจริงๆถ้าเรามีเจตจำนงที่จะรับฟังประชาชนจริงๆนะครับ ข้อบังคับอย่างเช่นข้อที่124เนี่ยเราสามารถใช้ข้อบังคับมาตราที่150แก้ไขได้ แต่อยู่ที่เจตจำนงของพวกเราว่าเราจะรับฟังประชาชนหรือเปล่าหรือเราจะมาติดกับดัก จริงๆไม่ใช่กับดักด้วยนะครับมันเป็นข้ออ้างที่มันไม่สมเหตุสมผลในเรื่องของเทคนิคทางด้านกฎหมาย ท่านประธานคิดดูนะครับพวกผมต้องทนดูเนติบริกรใช้เทคนิคทางกฎหมายมานานเท่าไหร่แล้วครับ แล้ววันนี้เราจะใช้แบบเดียวกันเหรอครับที่ทำให้ร่างของภาคประชาชนตกไป อีกประการหนึ่งนะครับข้อกล่าวหาที่ทำให้เราบิดเบือนเนื้อหาเราไม่รับฟังภาคประชาชน คือข้อกล่าวอ้างเรื่องของการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สภาของเราไม่ควรจะยอมรับนะครับนี่เป็นเหตุผลที่สร้างความหวาดกลัวนี่เป็นเหตุผลที่สร้างข่าวเท็จ นี่เป็นเหตุผลที่เราปิดข้อเสนอและทำให้เกิดความรุนแรงที่ท้องถนน ผมอยากตั้งหลักอย่างนี้ครับท่านประธานว่า ถ้าเราทุกคนต้องการให้เรื่องนี้ความขัดแย้งหรือแม้แต่ประเด็นที่ละเอียดอ่อนถูกนำมาพูดคุยในพื้นที่ปลอดภัย ไม่มีอะไร สำคัญไปกว่าการร่างรัฐธรรมนูญแล้วครับท่านประธาน ไม่ว่าเราจะพยายามรับฟังกันมากแค่ไหนแต่ถ้าเราจะให้มันปลอดภัยอยู่ในกติกาสสรที่เต็มไปด้วยความจริงใจเปิดพื้นที่ให้กับทุกฝ่ายและรับข้อเสนออย่างกล้าหาญ ผมคิดว่าเรื่องนี้เราจะสามารถทำให้ความรุนแรงบนท้องถนนจบได้และก้าวไปสู่การทำฉันทามติ เรื่องความขัดแย้งไม่ใช่เรื่องใหม่ก็จริงนะครับแต่เรื่องใหม่ของประเทศไทยตอนนี้คือนี่คือประวัติศาสตร์ของการเสนอร่างรัฐธรรมนูญนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยภาคประชาชน ที่มีผู้คนมากกว่า 100,000 คน นำเสนอเข้ามาที่นี่ 100,000 คนไม่ใช่ตัวเลขนะครับ แต่เป็นคนแต่ละคนเป็นเรื่องราวแต่เรื่องราวเป็นความเจ็บปวดที่เขาต้องการเห็นประเทศนี้ดีขึ้น และท่านประธานครับถ้าเราอยู่ใน วัฒนธรรมทางการเมืองที่ดีขนาดนี้ต่อการตื่นตัวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่มากขนาดนี้แต่เราทิ้งโอกาสไป เรากลับผลักไสเขาไปอยู่ที่ท้องถนน ปิดปากเขาด้วยสสรที่ล็อกสเปค และห้ามไม่ให้มีการพูดคุยถึงหมวดที่ละเอียดอ่อนผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้ดีต่อสังคมไทยเลย มีประชาชนถามผมครับว่าทำไม ต้องไปพูดถึงการไม่แตะหมวด1หมวด2ทั้งที่ร่างของภาคประชาชนก็ไม่ได้บอกว่าจะแก้ไขอะไรนะครับ แต่การที่เราบอกว่าห้ามแตะเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความสงสัยให้กับภาคประชาชน มีคนถามผมครับว่า24มาตราเนี่ยห้ามแตะหมดเลยหรือเปล่า ถามผมว่ามาตราที่1เนี่ยที่พูดถึงมาตราประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวเนี่ย ถามผมว่าแล้วตอนเราตั้งกรรมาธิการศึกษาเรื่องการขุดคลองไทยเนี่ยจะขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าผมก็ตอบไม่ได้นะครับผมเป็นผู้แทนใหม่ มีคนถามผมว่ามาตราที่8เนี่ยพระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยมีคนถามผมว่าถ้าวันนี้มีสงครามโลกหรือสงครามภูมิภาคอยู่บทบาทของกลาโหมและสภาผู้แทนอยู่ตรงไหนในเมื่อพระองค์เป็นจอมทัพไทยผมตอบไม่ได้เช่นกัน นี่แหละครับนี่คือคำถามของคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากอ่านและเข้าใจในรัฐธรรมนูญ ว่ารัฐธรรมนูญที่จะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเนี่ยมันหมายความอย่างไรกับชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเราปิดการพูดจาปิดการเสวนาปิดการหารือกันโดยการกล่าวว่านี่คือการล้มล้างการปกครอง ผมคิดว่าสภาผู้แทนของเรากำลังทำเรื่องที่ไม่ฉลาดเลยนะครับและเรากำลังจะทำให้สังคมนั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมอยากอภิปรายสนับสนุนเนี่ยในร่างของภาคประชาชนเนี่ยผมอยากจะเน้นในเรื่องของมาตราที่11แล้วก็12เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีการรีเซ็ตองค์กรอิสระใหม่นะครับสิ่งที่เราจะทำที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ในอนาคตนั้นจะไม่มีทางเป็นฉันทามติได้ มาตราที่11เนี่ยบอกให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเป็นอันสิ้นผลไปนะครับทำให้องค์กรอย่างสวศาลรัฐธรรมนูญกกต.ผู้ตรวจการแผ่นดินปปช.และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับ มีการสรรหาใหม่เพราะที่มากระบวนการเนื้อหาและขอบเขตอำนาจมีปัญหามากในรัฐธรรมนูญปี 60 แนวคิดเรื่ององค์กรอิสระนี่นะครับ ถูกนำเสนอครั้งแรกเนี่ยภายหลังการรัฐประหาร ยุคของการรัฐประหารของท่านพลเอกสุนทรคงสมพงษ์นะครับ โดยจุดหมายและสาระสำคัญก็คือให้มีการจัดตั้งสถาบันและกลไกในการตรวจสอบการใช้อำนาจของสถาบันการเมือง เราก็ไม่เคยมีองค์กรอย่างปปช.กกต.ศาลรัฐธรรมนูญมาก่อน แต่พอเรามีนะครับท่านประธานผมจำได้ ในปี 2540 เนี่ยเป็นเหมือนฮีโร่ของฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ เรากำลังรวบรวมเอาคนที่มีความรู้ความสามารถมีวุฒิภาวะ และมีความกล้าหาญทางจริยธรรมเป็นอิสระจากอำนาจทางการเมืองและยึดโยงกับประชาชนอย่างแท้จริง อันนี้คือความหมายและเจตจำนงของการเกิดขึ้นขององค์กรอิสระ แต่ด้วยการรัฐประหาร2ครั้งนะครับ องค์กรอิสระที่ควรจะยึดโยงกับประชาชนนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากประชาชน และตอนนี้เป็นองค์กรที่อิสระ จากประชาชนอย่างแท้จริง กลายเป็นสิ่งที่อำนาจเผด็จการเอาเป็นเสาหลักนะครับ ในการค้ำจุนตัวเองให้อยู่ในรัฐธรรมนูญได้ ผ่านมา 23 ปีนะครับ ตั้งแต่ที่เราเริ่มมีองค์กรอิสระโดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2560 การที่คณะปฏิวัติรัฐประหารต้องการสร้างความชอบธรรมของตัวเองเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญในปี 2540 เนี่ยมีตุลาการทั้งหมด 15 คน มาจากศาลฎีกา 5 คนศาลปกครองสูงสุด 2 คน และมีกรรมการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒินะครับประกอบไปด้วยศาลฎีกาคณบดีคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์และผู้แทนพรรคการเมือง แน่นอนว่าการเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นประชาชนไม่สามารถเลือกได้โดยตรงแต่ตัวแทนของพวกเขาและคนที่มีเครดิตในสังคมนั้นอยู่ที่นี่และทำให้มันยึดโยงกับประชาชนให้ได้มากที่สุดต่อให้ไม่เป็นไปตามอุดมคติก็ตาม แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญ 50 และ 60 นั้นมีการจัดสรรอำนาจและค่อยๆแทรกซึมอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญจนเติมฝั่งของข้าราชการเข้าไประดับสูงนะครับกลายเป็นควบคุมเสียงข้างมากในศาลรัฐธรรมนูญ ตอนนี้นะครับ เราจึงเห็นชัดเจนว่าการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญที่เต็มไปด้วยข้อกังขาในสังคมแบบนี้นะครับจึงไม่แปลกใจเลยที่ตอนนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญสามารถทำได้ทุกเรื่องนะครับตั้งแต่การวินิจฉัยไม่ให้สร้างรถไฟความเร็วสูงแต่ไปให้สร้างถนนลูกรังนะครับ จนไปถึงยุบพรรคตัดสิทธินักการเมืองและถ้าเราเอาสถิติมาจับเนี่ยมีแต่ฝ่ายที่ต่อต้านการรัฐประหารนะครับท่าน สถาบันการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งภายใต้กลไกของศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้อ่อนแอลงทุกวัน แต่ไปเพิ่มอำนาจให้สถาบันทางการเมืองที่รับใช้ ระบอบคสช.ให้เข้มแข็งขึ้นทุกวัน สิ่งนี้ทำลายประชาธิปไตยที่บอกว่ามาจากประชาชนและเพื่อประชาชนแต่กลไกขององค์กรอิสระนั้นมาจากอำนาจนิยมและอยู่เพื่ออำนาจนิยม ผมเลยไม่แปลกใจครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ กกต.จัดการเลือกตั้งที่สับสนและอื้อฉาวที่สุดโดยไม่ต้องรับผิดชอบแม้แต่นิดเดียว บัตรเขย่งบัตรเลือกตั้งหายบัตรเสีย2 ล้านกว่าใบโดยที่ไม่รู้ว่าเสียอยู่ที่หน่วยไหนบ้าง กรรมาธิการผมทวงคะแนนดิบที่จะอัปโหลดในดิจิตอลนะครับออนไลน์มาเกือบ2 ปีแล้วนะครับ กกต.ยังตอบเหมือนเดิมว่าให้ทำเรื่องไปขอทีละหน่วยนี่เป็นความจงใจที่จะล้าหลังหรือไม่ที่ทำให้การตรวจสอบและการที่ก้าวไปข้างหน้าของระบอบประชาธิปไตยมันติดขัดอยู่ที่องค์กรอิสระแบบนี้สตง.ครับ ผมจำได้นะครับวันที่เรารับรายงานของสตง.กัน สมาชิกทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าสตง.คืออุปสรรคของการพัฒนาประเทศนี้โดยเฉพาะการกดขี่ และบีบบังคับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องทำตามรัฐราชการส่วนกลาง ตอนนี้ผู้บริหารท้องถิ่นมากมายครับกลัวจนตัวสั่นบอกว่าพอรับตำแหน่งแล้วขาก็อยู่ในคุกข้างหนึ่ง แล้วเราก็มีประเทศแบบที่ทุกท่านเห็นถนนหนทางแบบนี้ความเจริญเป็นได้แค่นี้ความคิดสร้างสรรค์เป็นได้แค่นี้รอฟังรัฐราชการรวมศูนย์ปปช.ครับผมไม่แปลกใจเลยนะครับ ถ้าเราจะเอาผิดกกต.ศาลรัฐธรรมนูญเราก็ต้องไปหาปปช.ปปช.ทุกวันนี้ ยังมีเครดิตเหลือในการตรวจสอบคอร์รัปชันหรือไม่ ตอบไม่ได้สักเรื่องนะครับนาฬิกาเพื่อน แหวนแม่นะครับติดเชื้อไม่รู้ไม่รู้อยู่เนี่ยนะฮะ และข้อมูลที่แน่นเวลาที่ฟันนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามนะครับรวดเร็ว หนักแน่น แต่เวลาที่จะดำเนินคดีกับนักการเมืองที่อยู่ฝั่งรัฐบาลนะครับเชื่องช้าไม่มีข้อมูล ผมสงสัยนะครับว่าจะปราบโกงเนี่ยมันต้องโกงขนาดนี้เลยเหรอครับ รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเนี่ยเราต้องมีองค์กรที่ ไม่เป็นธรรมขนาดนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า กรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับ ไม่แปลกใจครับที่ไม่มีการตั้งคำถามไม่มีการออกมาแสดงการปกป้องสิทธิมนุษยชน ไร้คำตอบเรื่องประชาชนถูกอุ้มหายการสลายการชุมนุมที่ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนกสม.นิ่งใบ้ และในวันที่เราไม่รู้กันทุกวันนี้นะครับ เสรีภาพของสื่อในประเทศไทยปีนี้นะครับอยู่ที่อันดับ140จาก180ประเทศ ตามหลังพม่าเซาท์ซูดานและอัฟกานิสถาน ท่านประธานครับเราปล่อยประเทศให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะครับท่าน ผมอยากวิงวอนนะครับ ให้กับ เพื่อนสสพรรครัฐบาลและสวทุกท่านนะครับผมไม่ได้ขอร้องท่านนะครับแต่ผมอยากให้ท่านกลับมาที่สามัญสำนึก ว่าเราจะปล่อยประเทศเป็นแบบนี้ไม่ได้ ท่านประธานครับข้อเสนอของเราก็คือว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาระยะสั้นนะครับเรามีเรื่องใหญ่มากอย่างประชามติรออยู่ แต่ประชามติจะทำภายใต้กกต.ที่เครดิตต่ำขนาดนี้เหรอครับท่าน ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องมีกกต.ชุดใหม่นะครับเพราะไม่มีทางที่สังคมไทยของเรามันไม่โรแมนติกนะครับทุกคนจะเห็นด้วยตรงกันสุดท้ายเราต้องจบที่การเลือกตั้ง แต่การเลือกตั้งจะต้องเป็นอิสระ การเลือกตั้งจะต้องยุติธรรมและเราต้องการกกต.ชุดใหม่ ท่านประธานครับ ความขัดแย้ง ที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยลำพังคุณประยุทธ์ลาออกจึงไม่เพียงพอนะครับเพราะองคาพยพที่สนับสนุนระบอบประยุทธ์ยังอยู่ครบถ้วน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะก้าวไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ท่านประธานครับผมกังวลเหลือเกิน ผมไม่ได้คิดว่าผมกังวลในเชิงเนื้อหานะครับเราจะว่ากันอีกยาวปี2ปี แต่ถ้าที่มาของสสรวันนี้นะครับ ยังมีส่วนที่อำนาจของระบอบคสช.ยังมากำหนดสสรอย่างน้อย50คนใช้รัฐสภาในการสรรหานะครับใช้กกต.ในการเลือกผู้นำนักศึกษานิสิตนักศึกษา ผมไม่คิดเลยว่าสสรชุดนี้จะมีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมและองค์ประกอบที่จะนำพาไปสู่ฉันทามติได้ ผมคิดว่าเราไม่ต้องกลัวจนเกินไปนะครับท่าน จริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลยังมีอำนาจเหลือเฟือเลยนะครับในวาระ2วาระ3ยังมีอำนาจเหลือเฟือในการลงสนามแข่งเลือกตั้งผมอยากเชิญชวนสวไปเลือกตั้งด้วยนะครับสนุกมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราปฏิเสธร่างของประชาชนวันนี้ไม่เพียงแต่จะรับหลักการแต่เอาวิธีทางกฎหมายมาตีตกเอาข้อกล่าวหาที่ไม่จริงมาตีตกนะครับสร้างการดิสเครดิต ผมคิดว่าเรื่องนี้จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวไปสู่ ประเทศที่ซุ่มเสี่ยงมากกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นและในขณะที่เราอภิปรายในห้องแอร์สบายแบบนี้มีประชาชนจำนวนมากบาดเจ็บ มีจำนวนประชาชนจำนวนมากผิดหวังกับสภาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถ้าวันนี้เราโยนความฝันของประชาชนทิ้งไป รัฐสภาทุกคน ความรุนแรงจะไม่มีจบนะครับความโกรธเกรี้ยวไม่มีจบ ฝุ่นที่อยู่ใต้พรมโดนซุกต่อไปและสมาชิกรัฐสภาทุกคนจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ร่วมกันครับขอบคุณครับ